รัฐบาลบอกว่าอย่าเพิ่งตกใจ อย่าเพิ่งตกใจ เหตุการณ์นี่อยู่ในภาวะปกติ เขาไม่เชื่อรัฐบาลไง เพราะรัฐบาลไม่ได้แสดงภาวะผู้นำให้เห็นว่าสร้างความเชื่อมั่นกับเขาได้ นายกรัฐมนตรีนั่งประชุมวันนี้ ถกเถียงกันหลายชั่วโมงเพื่อจะมาเตรียมการในการแจ้งข่าวว่าจะเกิดแผ่นดินไหวอีกกี่ครั้ง เป็นระบบแจ้งเตือนตาม SMS แผ่นดินมันไหวไปแล้ว แผ่นดินมันไหวไปแล้วแล้วมีผลกระทบไปแล้ว สิ่งที่รัฐบาลทำได้ไม่ใช่มาประชุมว่าต้องแจ้งเตือนล่วงหน้า ความเสียหายมันเกิดขึ้นในประเทศไทย ความเสียหายมันเกิดขึ้นในตึกในคอนโดที่มีคนอยู่ ดังนั้นความไม่เชื่อมั่นของเขาไม่ได้อยู่ที่ว่าจะแจ้งเตือนตอนไหนเพราะความเสียหายมันเกิดแล้วแผ่นดินมันไหวไปแล้ว ความเชื่อมั่นของคนจึงอยู่ที่ว่าตึกมันจะถล่มเพิ่มไหม ตึกมันจะพังเพิ่มไหมคอนโดที่เราอยู่ที่เรานอนอยู่นี่มันจะสั่นสะเทือนมันจะถล่มลงมาอีกไหมความเชื่อมั่นมันอยู่ตรงนี้วันนี้จึงเกิดปรากฏการณ์ 10 โมงเช้า ก็มีการอพยพลงจากตึกมาอีกแล้ว เพราะรัฐบาลไม่ได้สร้างความเชื่อมั่น ดังนั้นมันจะเชื่อมั่นได้ไม่อยากเฉลยข้อสอบให้เลย รัฐบาลทำไมไม่ระดมวิศวกร ไม่สร้างเครือข่ายวิศวกร สร้างความเชื่อมั่นผ่านระบบเขตผ่านระบบ ศูนย์อำนวยการต่างๆในกรุงเทพระดมกันมา แต่ละเขตนี่มีผู้อำนวยการเขตในการรับผิดชอบอยู่แล้วก็สร้างวิศวกรอาสาเข้าไปตรวจสอบแต่ละตึกแต่ละตึกในแต่ละเขต พี่น้องเขาจะรู้สึกเชื่อมั่นว่าตึกนี้ได้ผ่านการตรวจแล้วแล้วก็ขอให้ตรวจจริงๆนะ ไม่ใช่เอาใครไม่รู้ไปตรวจต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในการตรวจ ก็ไปตรวจตึกเขาดิ ว่าตึกนี้ผ่านการตรวจแล้วเขตมาประทับรับรองออกใบประกาศให้สร้างความเชื่อมั่นให้เขาเห็นว่า ตึกที่มันผ่านแผ่นดินไหวมาเมื่อวันที่27นั้นสามารถเข้าไปอยู่ได้รอการซ่อมแซมตึกไหนก็รอการซ่อมแซมตึกไหนยังไม่ตรวจก็ ชัดเจนว่ายังไม่ตรวจ พี่น้องประชาชนเขาก็จะได้มั่นใจ ระบบผู้ว่าราชการจังหวัดในกทมก็มีระบบเขตแต่ละเขตก็มีทีมโยธาแต่ละเขตเขาก็มี ทำไมไม่ปูพรมในการตรวจมามัวแต่นั่งเถียงกันว่าจะแจ้ง SMS ตอนไหน คนเขาไม่ได้กังวลเรื่อง SMS แล้วตอนนี้เขากังวลว่าตึกเขาจะพังหรือไม่บ้านเขาจะพังหรือไม่